มาวันนี้อยู่ในเกมไอ้สารเลว กูไม่ด่าพวกมึงนะมันเป็นชื่อเกมภาษาไทย มาเล่นกันสักพักกันละเป็นเกมที่ โคตรจะคลายเครียดเลยล่ะ มาสิ มา โอ้สะพายมีสองดาบด้วย ตายกูตาย สองดาบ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 ยังไง สองดาบยังไง มาสิมาสิมาสิ สองดาบจะไงสองดาบยังไงไม่สองดาบยังไงฮะนี่หมอไงไม่ไกลไม่ไกลกูว่าบักมืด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  ใส่หมวกคิดว่าเท่เหรอฮะใส่หมวกคิดว่าเท่เหรอมึงคิดว่าเป็นดาบมึงคิดว่าเป็นซามูไรไงฮะฮะ มามามา มามา มามาใกล้กูสิมาสิเข้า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 มาสิมึงเข้ามาสิ มึงเข้ามาสิตายสิ ไปต่อไม่รอใคร เอา ใช้วุฒิหมึกกูทำไมฮะมึงใช้วุฒิหมึกกูทำไมมึงใช้วุฒิหมึกกูทำไมมึงใช้วุฒิหมึกกูทำไมฮะมึงใช้วุฒิหมึกกูทำไมกูใช้ได้คนเดียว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  เข้ามาใกล้ๆกูเข้ามาใกล้ๆกูเข้ามาใกล้ๆกูมึงเข้ามาใกล้ๆกูสิมึงเข้ามาใกล้ๆกูสิมึงเข้ามาใกล้ๆกูสิฮะมึงเข้ามาใกล้ๆกูมึงเข้ามาใกล้ๆกู ดอกเดียวดอกเดียวดอกเดียว กลับไปดาวรุ่งสากลับไปดาวรุ่งสา ดอกเดียวเสียวทุกลายจ้า ไม่เกี่ยวข้าวมึงออกมาทำไมฮะทำไมไม่ใช้เกี่ยวข้าวออกมาฆ่าแกทำไมฮะมาฆ่าแกทำไมฮะ มาฆ่าแกทำไมฮะเอาฆ่าแกทำไมฮะ มาสิมาสิมาสิ ทำไมฮะ ลูกเมียมึงไม่รักหรือไงฮะฮะลูกเมียมึงรักกินข้าวอยู่บ้านลองกินข้าวอยู่บ้านไม่ทำกับข้าวเมียมึงกินแล้วให้ไอ้ขี้ข้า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  ไอ้ขี้ข้า โอ้ สัตว์มันมีโล่วะ มันมีโล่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 มาเลยเข้ามาเข้ามาเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาฮะฮะ มึงมึงรู้ชายไอ้คนเมื่อกี้ใช่ไหมฮะที่มึงไม่เกี่ยวข้าวฮะไอ้เกี่ยวข้าวเหรอวะฮะฮะ พ่อตามพ่อไปเลยนะ ไปไปทำกับข้าวให้แม่มึงเด้ ไม่ทำข้าวฮะฮะอุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อย่าเกี่ยวเล่นนะเขาให้เข้าไม่เล่นอะไรตัดโทรศัพท์